พระวสาร ตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับสานุศิษย์เป็นคำอุปมาดังนี้ อาณาจักรสวรรค์ เปรียบเหมือนพ่อบ้านผู้หนึ่งซึ่งออกไปตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อจ้างคนงานมาทำงานในสวนองุ่น ครั้นได้ตกลงค่าจ้างวันละ1 เหรียญกับคนงานแล้ว ก็ส่งไปทำงานในสวนองุ่น ประมาณ3 โมงเช้าพ่อบ้านออกมาก็เห็นคนอื่นๆยืนอยู่ที่ลานสาธารณะโดยไม่ทำงาน จึงพูดกับคนเหล่านี้ว่า จงไปทำงานในสวนองุ่นของฉันเถอะ ฉันจะให้ค่าจ้างตามสมควร คนเหล่านั้นก็ออกไป พ่อบ้านออกไปอีกประมาณเที่ยงวัน และบ่าย3 โมง กระทำเช่นเดียวกัน ประมาณ5 โมงเย็นพ่อบ้านออกไปอีก พบคนอื่นๆยืนอยู่จึงถามเขาว่าทำไมท่านยืนอยู่ที่นี่ทั้งวันโดยไม่ทำอะไร เขาตอบว่าเพราะไม่มีใครมาจ้าง พ่อบ้านจึงพูดว่า จงไปทำงานในสวนองุ่นของฉันเถอะ ครั้นถึงเวลาค่ำ เจ้าของสวนบอกผู้จัดการว่า ไปเรียกคนงานมา จ่ายค่าจ้างให้เขา โดยเริ่มตั้งแต่คนสุดท้ายจนถึงคนแรก เมื่อพวกที่เริ่มทำงานเวลา5 โมงเย็นมาถึง เขาได้รับคนละ1 เหรียญ เมื่อคนงานพวกแรกมาถึง เขาคิดว่าตนจะได้รับมากกว่านั้น แต่ก็ได้รับคนละ1 เหรียญเช่นเดียวกัน ขณะที่รับค่าจ้าง เขาก็บ่นต่อหน้าเจ้าของสวนว่า พวกที่มาสุดท้ายนี้ ทำงานเพียงชั่วโมงเดียว ท่านก็ให้ค่าจ้างแก่เขาเท่ากับเรา ซึ่งต้องตรากตรำอยู่กลางแดดตลอดทั้งวัน เจ้าของสวนจึงพูดกับคนหนึ่งในพวกนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย ฉันไม่ได้โกงท่านเลย ท่านไม่ได้ตกลงกับฉัน คนละ1 เหรียญหรือ จงเอาค่าจ้างของท่านไปเถอะ ฉันอยากจะให้คนที่มาสุดท้ายนี้เท่ากับให้ท่าน ฉันไม่มีสิทธิ์ใช้เงินของฉันตามที่ฉันพอใจหรือ ท่านอิจฉาริษยา เพราะฉันใจดีหรือ ดังนี้แหละ คนกลุ่มสุดท้าย จะกลับกลายเป็นคนกลุ่มแรก หลายคนรวมทั้งพ่อเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับนิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าในวันนี้ เพราะดูเหมือนว่ามันไม่ยุติธรรมเลย มันจะเป็นไปได้ยังไง คนทำงานน้อยกับคนที่ทำงานเยอะ ได้รับค่าจ้างเท่ากัน จึงไม่แปลก คนที่ทำงานมากกว่าชาวบ้าน จึงรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม และรู้สึกอิจฉา คนที่ทำงานน้อยแต่ก็ได้ค่าจ้างเท่ากับตน พี่น้องที่รัก พระวสารวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมของการจ้างงาน แต่เป็นเรื่องพระอาณาจักรสวรรค์ในโลกหน้า เป็นเรื่องพระเมตตาขององค์พระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทุกคน ทำให้พ่อคิดถึงบรรดาสัตบุรุษของเราหลายๆคนที่มากลับใจตอนอายุเยอะแล้ว บ้างก็ 40 50 60 70 ปีก็มี แต่ไม่ว่าเขาจะกลับใจมาหาพระช่วงอายุเท่าใดก็ตาม พระเป็นเจ้าทรงเปิดรับพวกเขาอยู่เสมอ ในเมืองสวรรค์เราจะบ่นว่าพระเจ้าไม่ได้ พระเป็นเจ้า ลูกเป็นคริสตังตั้งแต่เกิดจนตาย ทำไมลูกถึงไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าคนที่เพิ่งกลับใจตอนอายุเยอะแล้ว ถ้าเรากล่าวนี้ก็เป็นความโง่เขลาของพวกเราเองนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตคริสตชนไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอายุเยอะและเป็นคริสตชนนานกว่าคนอื่น แต่อยู่ที่ว่าเราอยู่ใกล้ชิดพระเป็นเจ้ามากน้อยแค่ไหนในชีวิตของเรา และพระวสารวันนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เมื่อเจ้าของสวนเดินไปถามคนงานที่ยืนอยู่ในตลาดว่าทำไมท่านไม่เข้ามาทำงานกับพวกเรา และเขาก็ตอบว่าเพราะไม่มีใครมาจ้าง ไม่มีใครมาเชิญชวนพวกเรา พี่น้องที่รัก ถ้าเราเป็นคริสตชนที่ดี เราต้องกล้าที่จะไปเชิญชวนพวกเขาให้มาพบกับพระเป็นเจ้าในชีวิต รู้จักที่จะแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของพระเป็นเจ้าที่เราพบพระที่พระช่วยเหลือเราให้กับคนอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์เลย เพราะไม่มีใครไปเรียกไปเชิญเขาให้มารู้จักกับพระเยซูเจ้า ขอพระวาจาของพระเป็นเจ้าอยู่กับพี่น้องในวันนี้ อาเมน